หลายเรื่องราวเกิดขึ้นในวงการบันเทิงค่ะและเรื่องราวที่เราจะเล่าสู่กันฟังและล้วงลึกนั่นก็คือเรื่องนี้ค่ะ เพจดังแฉยับนักร้องสาวเหนียวหนี้ลั่นถ้ามีก็ไม่จ่ายจำไม่ได้มันนานเกินเรียกได้ว่ามีเรื่องราวชวนคิดโคนันออกตามรากเขาว่าถึงใครกันนะคะมาดามกุ้งกิ้งค่ะได้มีข่าวเมาส์ตั้งแต่เมื่อวานละตอนนี้ก็ยังนอนไม่หลับนะเขาเอ่ยมาว่านักร้องสาวนางหนึ่งค่ะอยู่ในวงการบันเทิงมาอยู่ในวงการมานานละเริ่มจากเบื้องหลังแล้วก็โดดมาอยู่เบื้องหน้าไม่ได้ใช้ชีวิตหรูมาตั้งแต่เกิดนะแต่หลังๆดูหรูหรายังไงเป็นพิเศษไม่ใช่มีแต่แบรนด์เนมนะอะไรก็ตามที่แนวยี่ห้อเขามีหมดอะไรอลังการใหญ่ๆแปลกๆเขาใส่ค่ะเวลาเปิดตัวมาทีทำหลายคนตะลึงค่ะโดยนักร้องสาวคนนี้นะคะเป็นคนที่มีงานเยอะทั้งงานร้องเพลงเดินสายทัวร์อยู่ตลอดเวลาและแต่ละงานก็แพงๆนะสำคัญคือยังมีงานอื่นๆอีกนับไม่ถ้วนเรียกได้ว่าปีหนึ่งเนี่ยมีรายได้เยอะมากพอสมควรแต่แหล่งข่าวนะมาดามกุ้งกิ้งอ่ะมีคนมากระซิบข้างหูมาดามว่าบอกว่านักร้องสาวคนนี้มีคุยโทรศัพท์และเหมือนคุยเสียงดังอาการฉุนเฉียวทำนองประมาณว่านั่นน่ะเป็นเงินที่ยืมมานานแล้วไม่รู้เท่านั้นไม่รู้ว่าเท่าไหร่ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ขอผัดไปก่อนนะขอดูหลักฐานก่อนว่ายืมไปเท่าไหร่และยังมีอีกประโยคนึงทำให้อึ้งบอกว่าไม่มีหรอกค่ะงานจ้างอะเยอะแต่รายจ่ายก็เยอะเช่นกันแค่นี้นะคะไว้คุยกันขึ้นคอนเสิร์ตแล้วจากนั้นนักร้องสาวก็วางสายไปค่ะแล้วก็พูดพึมพำเบาๆว่าถึงมีก็ไม่จ่ายหรอกนานเกินละจำไม่ได้ ยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะก็แรงพอสมควรนะในวลีที่ว่าไม่มีไม่หนีไม่ถึงมีก็ไม่จ่าย งานนี้ยังไม่เดาว่าเป็นใครเพราะเดาไม่ถูกจริงๆใครรู้อะไรยังไงนะก็ส่งข้อความคอมเมนต์มาได้นะคะเขาบอกว่าลอยๆนะหลักแสนด้วยนะ